สวัสดีค่ะ สลินดา สัตมานนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ หลายๆท่านนะคะ คงเคยมีอาการปวดเข่ากันมาก่อน อาการปวดเข่าเนี่ยมีมากมายหลายสาเหตุเลยค่ะ และสามารถเกิดได้ในทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในวัยรุ่น วัยทำงาน และวัยสูงอายุค่ะ สำหรับในวัยรุ่นนะคะ อาการปวดเข่ามักจะเกิดจากอุบัติเหตุ เช่น การล้มหรือการเล่นกีฬานะคะ และในวัยทำงานค่ะ อาการปวดเข่านะคะ มักจะเกิดจากการนั่งทำงานในท่าที่ไม่ถูกต้องนะคะ หรืออุบัติเหตุเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในผู้สูงอายุนะคะ อาการปวดเข่าเนี่ยมักจะเกิดจากภาวะข้อเข่าเสื่อมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะคะ ที่มีอาการปวดเข่าค่ะ การออกกำลังกายแบบธาราบำบัดนะคะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆทางหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าธาราบำบัดนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ คือแรงลอยตัวค่ะ หรือ buoyancy force แรงลอยตัวเนี่ยจะช่วยพยุงข้อต่อและกล้ามเนื้อนะคะ ทำให้ผู้ที่มีอาการปวดเข่าสามารถออกกำลังกายในน้ำได้โดยที่อาการเจ็บจะน้อย หรือไม่มีอาการเจ็บเลยค่ะ สองนะคะ คือ
พลศาสตร์ของไหลค่ะ
Fluid Dynamic นะคะ
พลศาสตร์ของไหลหมายถึง
แรงที่เราใช้ในการออกกำลังกายในน้ำค่ะ หนึ่งที่เราจะเลือกใช้นะคะ คือแบบช้า คือการเคลื่อนไหวในน้ำช้าๆนะคะ จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น เราจะสามารถขยับเขยื้อนในน้ำได้อย่างสบายค่ะ สองนะคะ คือการเคลื่อนไหวอย่างเร็วนะคะ การเคลื่อนไหวอย่างเร็วในน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดแรงต้าน เหมาะสำหรับการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ สามนะคะ คือแรงหนืดค่ะ หรือ viscosity นะคะ จะทำให้เคลื่อนไหวในน้ำได้ช้ากว่าบนบกนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ แรงหนืดค่ะ จะช่วยพยุงร่างกายเมื่อมีอาการเซ และปรับสมดุลได้ทันก่อนที่เราจะล้มค่ะ และแรงสุดท้ายนะคะ คือแรงอุทกสถิต หรือ hydrostatic force ค่ะ แรงดันน้ำชนิดนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และลดอาการบวมได้ด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับข้อห้ามข้อควรระวังของการลงธาราบำบัดนะคะ มีดังนี้เลยค่ะ
หนึ่ง มีไข้สูง สอง มีแผลเปิด แผลติดเชื้อ โรคผิวหนังที่สามารถติดต่อได้ เช่น เชื้อราที่เท้า หูด เชื้อราที่หนังศีรษะ กลากเกลื้อน เป็นต้นค่ะ สาม ผู้ที่ไม่สามารถกลั้นปัสสาวะ อุจจาระได้ สี่ การติดเชื้อทุกประเภท เช่น หูอักเสบ ไข้หวัดใหญ่ ติดเชื้อระบบทางเดินอาหาร ไข้ไทฟอยด์ อหิวาตกโรค ไขสันหลังอักเสบ โปลิโอ และโรคบิดค่ะ ห้า ผู้ที่เป็นโรคลมชัก ลมบ้าหมู แก้วหูทะลุ หก ผู้ที่มีความผิดปกติของระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น ความดันโลหิตสูงหรือต่ำเกินไป และภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ เจ็ด มีโรคระบบทางเดินหายใจ โรคปอด โดยเฉพาะผู้ที่มีการขยายตัวของทรวงอกน้อยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีท่าออกกำลังกายง่ายๆค่ะโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเข่าค่ะวันนี้เราเตรียมมาทั้งหมดห้าท่าด้วยกันนะคะสำหรับสองท่าแรกค่ะคือท่าออกกำลังกายรอบๆกล้ามเนื้อเข่าของเรานะคะและอีกสามท่าค่ะเป็นท่าเดินในน้ำค่ะการเดินในน้ำนะคะนอกจากจะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาแล้วนะคะยังได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่จะช่วยเรื่องการทรงตัวได้ด้วยนะคะในการเดินในน้ำนะคะเราจะเดินตามขวางของสระนะคะเพื่อให้ระดับน้ำเนี่ยคงที่ตลอดการเดินค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่ง ท่าเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ท่าเริ่มต้น นั่งขอบสระให้ขาท่อนล่างอยู่ในน้ำ จากนั้นแขม่วท้องออกแรงเตะขาในน้ำสลับกันซ้ายขวา ระวังอย่าให้หลังแอ่นนะคะ ทำซ้ำ สามสิบ ครั้ง สาม รอบค่ะ ท่าที่สอง ท่าเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพก ท่าเริ่มต้น ยืนในน้ำให้ความสูงของน้ำอยู่ระดับเอว หันหน้าเข้าหาบันไดใต้น้ำ ยืนเว้นระยะจากบันไดเล็กน้อย มือเท้าเอว จากนั้นแขม่วท้องออกแรงงอเข่างอสะโพก ให้ปลายเท้าแตะบันไดขั้นที่ใกล้ที่สุด จากนั้นเอาขาลงยืนตรง ทำซ้ำข้างละ สิบห้า ครั้ง สาม รอบค่ะ ท่าที่สาม ท่าเดินในน้ำไปทางด้านหน้า ท่าเริ่มต้น ยืนตรงในน้ำให้ความสูงของน้ำอยู่ระดับเอว มือเท้าเอว จากนั้นออกแรงแขม่วท้องยกขาขึ้นในลักษณะ งอเข่างอสะโพก เก้าสิบ องศา วางขาข้างที่ยกไปทางด้านหน้าให้กว้างที่สุดเท่าที่จะสามารถรักษาสมดุลได้ แล้วย่อเข่าลงทั้งสองข้าง ลากขาด้านหลังมาชิดกัน เป็นลักษณะ ยก ก้าว ย่อ ชิด จากนั้นสลับข้างยกขาตามเดิมจนไปถึงขอบสระอีกฝั่ง หันหลังกลับแล้วเดินไปตามด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ ทำซ้ำ ห้ารอบ ท่าที่สี่ ท่าเดินในน้ำไปทางด้านข้าง ท่าเริ่มต้น ยืนตรงในน้ำให้ความสูงของน้ำอยู่ระดับเอว มือเท้าเอว หันข้างเข้าหาขอบสระ จากนั้นหน้าตรงแขม่วท้อง ก้าวขาไปทางด้านข้างให้กว้างที่สุดเท่าที่จะสามารถรักษาสมดุลได้ ย่อเข่าลงทั้งสองข้าง แล้วลากขาอีกข้างมาชิดกัน เป็นลักษณะ ยก ก้าว ย่อ ชิด จากนั้นก้าวขาเดิมออกไปด้านข้างตามเดิมค่ะ จนถึงขอบสระอีกฝั่ง แล้วเดินกลับด้วยขาอีกข้าง ทำซ้ำ หก รอบ ท่าที่ห้า ท่าเดินในน้ำไปทางด้านหลัง ท่าเริ่มต้น ยืนตรงในน้ำให้ความสูงของน้ำอยู่ระดับเอว มือเท้าเอว หันหน้าเข้าหาขอบสระค่ะ จากนั้นออกแรงแขม่วท้อง เหยียดเข่าและสะโพกไปด้านหลังให้กว้างที่สุดเท่าที่จะสามารถรักษาสมดุลได้ จากนั้นเหยียดเข่าและสะโพกอีกฝั่งตามมา โดยต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ จนถึงขอบสระอีกฝั่ง แล้วหันหลังกลับ เดินถอยหลังตามเดิมค่ะ ทำซ้ำ ห้ารอบ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการออกกำลังกายในน้ำนะคะ เชื่อว่าหากทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยคุณจะมีข้อเข่าที่แข็งแรงมากขึ้นแน่นอนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมเขม่าท้องขณะอยู่ในน้ำค่ะ เพราะจะช่วยให้เรามั่นคงมากขึ้น ไม่กลั้นหายใจนะคะ และจิบน้ำเป็นระยะค่ะ เพราะการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยก็ทำให้เราสูญเสียเหงื่อ เช่นเดียวกับการออกกำลังกายบนบกนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในผู้สูงอายุหรือคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แนะนำให้มีผู้ติดตามด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย และหากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับธาราบำบัด สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านธาราบำบัด หรือนักกายภาพบำบัดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ